6 เทคนิคการทำวิดีโอ Content บน TikTok เทคนิคที่ 1 สื่อสารก่อนในทันที ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าคุณอยากจะทำการตลาดบน TikTok ที่เป็นแพลตฟอร์มสำหรับวิดีโอสั้นเนี่ย การเปิดนะคะด้วย message ที่คุณต้องการจะสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เพราะฉะนั้นการวางโครงสร้างในการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นตอน start นะคะเริ่มต้นต้องเปิดด้วยเฟรมที่น่าสนใจ หรือใช้ความสงสัยก็ได้ ให้คนเห็นแล้วรู้สึก เอ๊ะ อยากจะดูต่อนะในช่วงตรงกลางประมาณกลางๆ หรือ middle นะคะ ควรจะต้องสื่อสารข้อมูลของสินค้าให้ชัดเจน ใช้ธีมในการสื่อสารที่โดดเด่น และพยายามกระตุ้นการตัดสินใจของคนให้เริ่มตัดสินใจให้ได้ และส่วนสุดท้ายนะคะ ending ตอนจบนะ การเล่าเรื่องราวมาถึงตอนจบเนี่ย อาจจะทิ้งท้ายด้วยโปรโมชั่นก็ได้ ทิ้งท้ายด้วยข้อมูลนะคะ สรุปข้อมูลให้เขาฟังอีกครั้งหนึ่ง หรือโชว์โลโก้แบรนด์ซะหน่อยให้คนจดจำคุณได้นั่นเองค่ะ เทคนิคถัดมานะคะ เทคนิคถัดมาต้องพยายามมีความสนุกสนานอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะ TikTok คือแพลตฟอร์มของความสนุกสนาน ถ้าสมมติว่าคุณมี Content ที่อยากจะสื่อสารไปหากลุ่มเป้าหมาย โดยที่คุณไม่ได้สนใจเลยว่าเขาอยากจะฟังอะไร มันจะเกิดสิ่งบางๆ ที่เรียกว่ากำแพงแห่งความไม่สนใจ เป็นกำแพงการสื่อสารนะคะ เขาจะปิดรับ แล้วก็ตี message ทุกอย่างของคุณออกไปหมดเลย แต่ถ้าคุณรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณสนใจในเรื่องอะไรบ้าง เช่นนะคะสมมุติคุณขายเครื่องออกกำลังกาย คุณอาจจะไม่ต้องพูดแค่เรื่องเครื่องออกกำลังกายก็ได้ คุณไปพูดถึงเรื่องการควบคุมอาหารนะคะ ไปพูดถึงสุขภาพกาย สุขภาพใจ หลาย ๆ อย่างที่มันอ้อม ๆ เพื่อโยงเข้ามาในการขายสินค้าของคุณได้ แบบนี้จะทำให้คุณทะลุกำแพงแห่งการสื่อสารออกไปได้นั่นเองค่ะ เทคนิคถัดมานะคะ การใช้ call to action ที่ strong นะคะ มีการกระตุ้นการตัดสินใจที่ strong หน่อยนะคะ เริ่มต้นจากการทำแคปชั่นก่อนเลยอันดับที่1นะคะ แคปชั่นนี้เนี่ยคุณสามารถเขียนให้มันเหมาะสมกับตัววิดีโอ และที่สำคัญคือต้องเป็นไปตามนโยบายการทำโฆษณาด้วยนะคะ อย่าเขียนอะไรที่มันผิดจากนโยบายการทำโฆษณาของ TikTok เขา ไม่งั้นจะมีปัญหาในการทำโฆษณาได้ ส่วนถัดมาตัววิดีโอเองนะคะ อย่างที่เล่าให้ฟังไปว่าควรมีส่วนเริ่ม มีตรงกลาง และมีกระตุ้นตัดสินใจตอนสุดท้ายด้วยก็จะดีนะคะ เน้นความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เลือกเสียงประกอบดีๆ ส่วนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยคือ call to action นะคะสำหรับการทำโฆษณาเขาก็จะมีปุ่มให้คุณเลือกว่า คุณจะใช้ปุ่มอะไรในการกระตุ้นให้เกิดการตัดสินใจ เลือกคำที่มันตอบโจทย์กับวัตถุประสงค์ธุรกิจของคุณ เช่น ถ้าคุณอยากให้ลูกค้ากดเพื่อซื้อนะคะ ให้เลือกเป็นสั่งซื้อเนาะ หรืออยากจะให้กดเพื่อเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมก่อน ก็กดแล้ว learn more ก็ได้นะคะ เทคนิคถัดมาสำหรับคนที่ทำวิดีโอแล้วอยากจะรู้ว่าเนื้อหาวิดีโอของคุณเนี่ยมันแสดงผลอย่างไรบ้างนะลี่ขอแจกสิ่งนี้เลยค่ะ สิ่งนี้เราเรียกว่าเป็นตาราง safe zone นะคะ ถ้าคุณสังเกตดูดีๆนะ สังเกตพื้นที่สีเขียวนะคะ พื้นที่สีเขียวตรงนี้เราเรียกว่า safe zone ค่ะ เป็นพื้นที่ที่จะทำให้คุณถ่าย วิดีโอโฆษณาแล้วเห็นแบบเต็มๆ โดยไม่โดนสัญลักษณ์อะไรในแอปพลิเคชันบังเลย ถ้าลองสังเกตดูด้านบนนะคะ มันจะมีคำอยู่นะคะ ด้านข้างก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆอยู่ และข้างล่างมีแคปชั่นที่คุณเขียน เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้วิดีโอของคุณออกมาสมบูรณ์ ไม่ทับซ้อนกันกับส่วนอื่นๆ ควรจะโฟกัสทุกอย่างไว้ในพื้นที่ safe zone แห่งนี้นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะหลักการเลือกเสียงนะคะ การเลือกเสียงประกอบเนี่ยจริงๆ คุณอาจจะเลือกจาก tempo หรือว่า beat ของมันก็ได้ จังหวะต้องสนุกสนานนะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่มอัตราการรับชมได้ด้วย เพราะว่าพอจังหวะมันสนุกสนาน คนก็อยากจะติดตามต่อนั่นเอง หรือคุณอยากจะใช้เสียงที่มันมีความเรียกว่ามีความโด่งดังอยู่แล้วนะคะ คนฟังก็รู้เลยว่าเป็นเพลงอะไร มีโอกาสทำให้เขาดูต่อได้ เพราะว่าคนเกิดความคุ้นชินกับเสียงนั้นๆ หรือว่าคุณบอกว่าไม่เอาละไม่อยากใช้เสียงที่มันธรรมดาเหมือนคนอื่น จะใช้เสียงที่เป็น original ของคุณเองนะคะ เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาเอง เป็น jingle โฆษณาที่คุณทำหรือว่าเป็นเสียงพูด เสียงประหลาดประหลาดทำให้คนเกิดความสนใจก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะช่วยทำให้คนเนี่ยจดจำแบรนด์ของคุณได้และฟังเรื่องราวที่คุณอยากจะเล่า เทคนิคสุดท้ายนะคะ การใช้ครีเอเตอร์มืออาชีพมาช่วยคุณค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าการทำคอนเทนต์เนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบ มันอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่คุณผลิตขึ้นมาเองก็ได้ หรือเป็นคอนเทนต์ที่คุณทำมาเพื่อซื้อโฆษณา แต่อีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำให้การทำการตลาดบน TikTok ประสบความสำเร็จได้ คือการขอยืมมือผู้เชี่ยวชาญมาช่วยคุณนั่นเอง ใน TikTok เขาก็จะมีแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Influencer Partnership นะคะ คือเป็น TikTok Creator Marketplace ให้คุณสามารถเข้าไปเลือกดูได้เลยว่า Creator ท่านไหนที่ผลิตคอนเทนต์ได้ดี ตรงใจตรงกับภาพลักษณ์ของแบรนด์คุณ อยากจะให้เขาเป็นผู้สื่อสารแทนแบรนด์ของคุณเพื่อให้คนฟังแล้วรู้สึกคล้อยตามอยากจะซื้อสินค้าได้ คุณก็สามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ในแพลตฟอร์มนี้นั่นเองค่ะ